อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมจะมาสอนการเพิ่มยอดแชร์นะครับของโพสต์ Facebook นะครับอ่ะสำหรับคนที่โพสต์โปรโมทนะร้านค้านะต่างๆนะต้องการที่เพิ่มยอดแชร์นะเพื่อเพิ่มอ่าเพิ่มโปรโมทโพสต์นะก็สามารถเพิ่มยอดแชร์ตามผมได้เลยนะอ่ะให้คนเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะวิธีการเข้าก็ง่ายๆเลยแต่สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยผมจะกลับมารีวิวข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าการคลิกเข้ามาในลิงก์เรียบร้อยแล้วนะก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์เข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่าการพอเราการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะครับนั่นนี่จะเป็นหน้าแบบนี้เลยนะ จะเป็นเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที คอม เลยนะ ก็จะเป็นเว็บไซต์เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับอ่าสำหรับคนที่ต้องการที่ search หาก็สามารถ search ไปว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอฟ ได้เลยนะครับอ่าพอเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นนี่เขาจะเราลงชื่อเขาใช้นะครับคนที่มีนามสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่กดลงชื่อเขาใช้ไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้สมัครสมาชิกกันก่อนนะก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านบนขวามือตัวนี้เลย อ่าก็จะเป็นการสมัครใช้งานนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานลงไปนะครับอีเมลนะชื่อจริงนามสกุลนะครับตรงนี้ไม่ได้ใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะ ต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตรงนี้ก็ต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะครับจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับอัตโนมัติทุกครั้งเลยนะ อ่าแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยส่วนคนที่จะสมัครใช้งานที่ Google นะครับก็กดสมัครใช้งานที่ Gmail Google ด้านล่างตัวนี้ไปได้เลยนะครับ การสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านเหมือนกันลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google ไปนะก็กดลงชื่อเข้าใช้ที่ Google ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปเลยนะครับ การกดลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับนั่นนี่เป็นหน้าประวัติการซื้อนะครับให้คุณผู้ชมคลิกที่หน้าคำซื้อใหม่ก่อนนะตรงนี้นะ อ่านั่นนี่จะเป็นหน้าคำซื้อใหม่นะครับก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้นะครับหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter เอโดตรงนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้หลายแพลตฟอร์มเลยตรงนี้ผมจะเลือกใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะครับก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้เลย นะครับจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้หลายหมวดหมู่ตรงนี้เลยครับตรงนี้ผมจะเลือกไปที่เพิ่มแชร์โพสต์นะครับก็เลือกไปเลยนะ จากนั้นบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้กับเราได้เลือกใช้หลายบริการตรงนี้เลยนะครับก็สามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมไปได้เลยนะครับตรงนี้ผมจะเลือกที่อันแรกเลยนะครับก็เลือกไปเลยนะ จากนั้นจะมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราได้อ่านกันนะครับก็อ่านกันให้เข้าใจเลยนะครับต่อมาจะเป็นการมาลิงก์ครับ อ่าก็ไปเอาลิงก์ของโพสต์ Facebook มาเลยก็ copy ลิงก์ copy ลิงก์ไปเลยจากนั้นใส่ไปในช่องนี้แล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับตรงนี้ผมต้องการสักหนึ่งร้อยนะก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ก็จะทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่กดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับก็กดสั่งซื้อไปเลยนะ การกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นมันจะเป็นคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ววันนี้เลยก็แสดงว่าสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะก็เข้าไปที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตัวนี้เลยนะครับ อ่าหน้านี้จะเป็นหน้าประวัติการสั่งซื้อนะก็จะมี ไอ ดี แล้วก็บริการที่สั่งซื้อนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นลิงก์ที่ใส่เข้ามาก็สามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบได้เลยว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะส่วนตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการนะครับตัวนี้เว็บไซต์ก็กำลังดำเนินการให้กับเราอยู่นั่นเอง ระหว่างที่รอเว็บไซต์ดำเนินการนะผมจะแนะนำนะเมนูต่างๆเว็บไซต์ต่อเลยนะ อ่ามีต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะครับ อ่าก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางตัวนี้เลยจะมีช่องทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับโอนเงินได้สลิปนะครับชื่อเพจนะครับอ่าชื่อเพจตรงนี้จะมีหลายช่องทางตัวนี้ด้านล่างตัวนี้ให้เราได้เลือกนะครับหลายช่องทางเลย นะครับอ่าต่อมาจะเป็นอังเปา wallet นะครับแล้วคริปโตนะคริปโตก็เป็นการเติมเงินของต่างประเทศเองสามารถใช้สกุลเงินนะครับของ ยู เอส ดอลลาร์บิตคอยน์ก็สามารถใช้ได้เลยนะส่วนวิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการก็อยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วก็สามารถทำตามได้เลย แต่ละช่องทางจะมีคำแนะนำอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนะครับถ้าเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตัวนี้แบบให้เห็นเลยว่าเติมไปเมื่อไหร่นี่เองนะ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการนะครับก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาเพื่อค้นหาบริการได้จากตรงนี้เลยถ้าคุณผู้ชมค้นหาบริการไหนไม่เจอนะครับ อ่าหรือว่าจะเลือกจากตรงนี้ก็ได้เลยนะครับจะเป็นบริการทั้งหมดตรงนี้นะก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าต่อมานะครับจะเป็นเมนูการคืนเงินนะครับ อ่าก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการที่ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับหากคุณช่วยกับการยกเลิกออเดอร์ไปนะออเดอร์ที่ถูกยกเลิกไปแล้วขอทำการคืนเงินมาให้มาให้กับเรานั่นเองนะครับก็จะคืนให้กับเราตรง ไอ ดี นี้เลยนะครับหรือ ไอ ดี ที่ใช้อยู่นั่นเองจะไม่คืนให้เราตรงธนาคารนะ อ่ะต่อมาจะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับถ้าคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามาเพื่อดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับแล้วก็ระบบ iOS เลยหรือ Play Store กับ App Store นั่นเองก็สามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับ หากคุณผู้ชมต้องการที่จะต้องการอ่าต้องการที่จะแนะนำเพื่อนใช้เว็บไซต์นี้นะครับก็สามารถเข้ามาเพื่อ copy ลิงก์ตัวนี้ไปเลยแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะครับส่วนด้านล่างนี้จะเป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตัวนี้เพื่อเข้าใจในการแนะนำเพื่อนได้เลย อ่าต่อมาจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับถ้ามีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมินได้ที่หน้านี้เลยนะครับก็คลิกเข้าไปที่หน้าติดต่อก็คลิกไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับก็จะมีคำว่าติดต่อแอดมินตรงนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยจะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะก็สามารถเลือกติดต่อได้เลยนะครับ อ่ะเพื่อการไม่เสียเวลานะผมจะเปิดขึ้นมาดูแล้วยอดแชร์ของเราเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ อ่ะตัวยอดแชร์ของเราก็อยู่ที่ ยี่สิบห้านะก็สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้นะเพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวยอดแชร์ก็ทำการเพิ่มขึ้นมากับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเลยนะอ่าถ้ามันเพิ่มขึ้นมาเยอะเกินไปก็ไม่ต้องตกใจนะเป็นการแถมของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ อ่าสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถคลิกเข้ามาหรือลิงก์ได้เลยนะครับจะได้ไม่ search หายุ่งยากส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมและฝากกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ